น้ำท่วม 4 ชาติอาเซียน สถานการณ์หาดใหญ่ยังคงน่าเป็นห่วง ประชาชนจำนวนมากรอคอยความช่วยเหลือ เริ่มต้นกันที่มาเลเซียต้องเผชิญกับน้ำท่วมใน 7 รัฐ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คือรัฐเบอร์นามาและกาลิมันตัน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 13,000 คน ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดสงขลาของไทยยังคงน่ากังวล ประกาศเขตภัยพิบัติแล้วทั้ง 16 อำเภอ ภาพมุมสูงจากสำนักข่าว AP แสดงให้เห็นถนนจมบาดาล ประชาชนจำนวนมากรอคอยความช่วยเหลือ ในส่วนของฟิลิปปินส์ในปีนี้ นอกจากต้องเผชิญกับน้ำท่วมทางตอนกลางของประเทศ จนมีผู้เสียชีวิตกว่า 100 คน ยังมีชาวฟิลิปปินส์ออกมาประท้วงเหตุคอร์รัปชันโครงการป้องกันน้ำท่วม เบื้องต้นควบคุมตัวผู้เกี่ยวข้องแล้ว 7 คน ส่วนเวียดนามเสียหายจากน้ำท่วมครั้งล่าสุด 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่เปราะบางต่อผลกระทบจากปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ประชาชน 18 ล้านคนในเวียดนาม หรือราว 1 ใน 5 ของประชากรเวียดนาม อาศัยอยู่ในกรุงฮานอยและเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ ถึงทั้งสองเมืองนั้นเคยเป็นพื้นที่บัฟเฟอร์รับน้ำ แต่เมื่อเกิดการขยับขยายเมือง และมีสิ่งปลูกสร้าง ทำให้น้ำฝนที่ตกลงมาไม่มีที่ไป